เงเก็บใบไม้มาให้ไหนอลไรทีไ hmm. ม mm ้ไหนมีมีด้มั่วโนมอโบเลียโนมอแลตโนมอ <laughs> nè lấy được không ầu này à đi máy đi này, để máy đi này, không có, không có, không có, không

บไ,ไม้มาแหลกปลาไนลิสเป็นไม้ไหนไนลิสเป็นไม้ไหนไป็นไม้ไหนมัว่วเลยมีเมียขึ้นมาทำไมบโ,โบเลโนบาไนลิสโนบา